วัสดีครับ วันนี้พามา ชมเล้าไก่ ในสวนของเรานะครับ นี้ผมเลี้ยงไว้ประมาณ90ตัวนะครับ ก็จะแยกเป็น2ฝั่งตรงนี้นะครับ ก็ ดูจากปริมาณนะครับ ก็น่าจะลงได้อีกนะครับ ตอนนี้ได้เวลาให้อาหารนะครับ ช่วงเย็นนะครับ 4 โมง เย็น 16 นาฬิกา ทีนี้จากปริมาณไก่ผมให้ ประมาณ4กิโลกว่านะครับ5กิโล ก็ตกประมาณ3วันกระสอบนะครับ กระสอบหนึ่งก็30กิโลนะครับ ก็หารลงไปเลยครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ3วันนะครับ อีกนิดๆก็ไก่เราก็ได้ไข่ตัวไข่ก็ได้ปริมาณวันละ70ฟองนะครับ จากไก่90ตัวนะครับ ตัวนี้ระบบให้อาหารของเราก็จะให้ข้างนอกเลยครับ สะดวกสบายนะครับ เราจะเข้าด้านในเฉพาะตอนเก็บไข่ด้วย เท่านั้นนะครับ นี้รังไข่นะครับของเราหนูน ผมก็จะออกแบบไว้ ติดผนังนะครับ ผมก็จะให้กระเบื้อง เนี่ยผมก็จะวางกระเบื้องเป็นมุมนะครับสองฝั่งนู่นสองฝั่ง ตอนนี้ผมทำเล้าไก่ออกเป็น สองส่วนนะครับ มันลงสองทีนะครับ ก็เลยต่อเพิ่มขึ้นมา นี่ที่ให้ไข่นะครับ ก็จะสะอาดนะครับ ผมทำเป็นชั้น ซื้อตะกร้ามา20 บาท แล้วก็ไอตัว ยึดผนังนะครับ ที่เป็นชั้นยึดผนังนะครับ20 บาทเหมือนกันคู่หนึ่ง ตอนนี้25 บาทก็ตก50 บาทนะครับ ต่อชุดนะครับรังไข่ เอาไว้ให้ไก่ไข่ไข่นะครับ มันก็จะสะอาดนะครับ เราไม่ได้วางกับพื้นนะครับ รางให้อาหารก็ไว้ข้างนอกนะครับ ก็จะสะดวกสบายเวลาให้อาหาร นี้ก็กำลังให้อาหารพอดีนะครับ นี่ออกแบบให้สะดวกสบายนะครับ เวลาเราให้อาหาร เวลา ฝั่งนี้ก็มี2ตะกร้านะครับ ให้ไข่ นะครับ ไก่มันก็จะนอนบนชั้นนะครับ ที่เราทำไว้ให้มันจะนอนด้านบนนะครับ กระโดดขึ้นด้านบนวันนี้ฝั่งนี้ก็มีชั้นให้นอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเคลียร์ขี้ไก่แล้วก็ลงแกบไปนะครับ ตัวนี้มันแฉะแล้ว นี่ก็ให้อาหารง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เราไม่ต้อง ใช้อะไรนะที่ใส่อาหารแล้วก็ต้องเข้าไปข้างในนะครับ ให้มันยุ่งยากนะครับ ออกแบบตามความขี้เกียจของเรานะครับ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นให้อาหารอีก นิดนึง เล็กๆครับให้น้ำก็จะอยู่ด้านหลังนะครับอาคาร ก็จะออกแบบเป็นรางน้ำตัวนี้เป็น รางน้ำ3 นิ้วนะครับ ก็ลูกลอย ก็น้ำหมดก็เติมเองเลยครับ ก็เราไม่ต้องทำอะไรแค่มาทำความสะอาดวันละครั้งเพื่อให้น้ำสะอาดหน่อยเพราะว่าเวลามันกิน มันก็จะสิ่งสกปรกในเนี่ย สิ่งสกปรกในปากมันก็ร่วงใส่นะครับ เนี่ยได้เวลาทำความสะอาดพอดี ก็เปิดก๊อก ตรงนี้ก็จะทำเป็นก๊อกไว้นะครับก็เปิดแล้วก็ ใช้ไม้ ตัวแปรงขัดนะครับ แล้วก็ต่อไม้เพิ่มให้มันยาวๆเราก็ไม่ต้องก้มให้เหนื่อยนะครับ เปิดน้ำทิ้งสักพักก็ ค่อยปิดวาล์วนะครับมันก็จะเติมน้ำเองนะครับ สองฝั่งเหมือนกันครับเนี่ยมีวาล์วเหมือนกัน แล้วก็มาคอยให้อาหารเช้าเย็นแค่นั้นแหละครับ ตัวนี้ระบบน้ำนะครับ ตัวนี้เติมยาเติมอะไรเราก็เติมใส่นี้ได้เลย เวลาเราให้วิตามิน แล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ ว่าตัวนี้ปกติมันเป็นลูกลอยนะครับลูกลอยมันเสีย เราก็คอยปิดเปิดเติมน้ำในถังตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำวาล์วดักไว้เพื่อให้ เปิดใช้งานได้สะดวกนะครับเวลาตัวนี้ปกติเป็นลูกลอยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มันเสียแล้วครับ เพราะว่ามันคอยเปิดเอาก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่ได้เสียเวลาเยอะ นี้สำหรับคนขี้เกียจนะครับก็เอาไปเป็นต้นแบบได้นะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังล้างนะครับ แม่บ้านก็ทำได้นี่ครับแม่บ้าน เป็นคนทำความสะอาด ก็แค่มาเปิดก๊อกนะครับ เรามาล้าง ง่ายๆครับผม ไก่ก็มารอกินหลังกินข้าวก็มารอกินน้ำแล้ว เติมยาเติมอะไรเราเติมใส่ถังนู้นได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือชอบยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เพื่อนคนไหนสนใจไก่ไข่นะครับ หรือแบบเล้าไก่นะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับผม ถ้าติดปัญหาตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับผม